ต้นโพค่ะขึ้นอยู่มุมบ้าน เห็นเล็กๆนี่ร้ายนะคะ เจ้าของบ้านหลังนี้เขาเคยขออนุญาตว่า ขอเอาต้นออกแล้วก็ใช้น้ำร้อนลวก ราด
เขาดึงออกเลย
ค่ะ แล้วก็ขึ้นมาอีก อันนี้เมื่อวานเอาออกไป
แล้วมันแซะแซะ
เอาออกไปอันนึง เอาออกไปต้นหนึ่งละ มันขึ้นมาอีกอ่ะ
ขึ้นอยู่เรื่อย
พอดีมันอยู่ในซอกที่นี่ของเขาอ่ะ
คราวที่แล้วเห็นเขาบอกว่ามันเขาดึงไปทีแล้วนะเขาบอกมันแซะจนในปั๊มน้ำก็เสีย
มันดันเข้าไปข้างล่างไง
ใช่
แต่นี้มันขึ้นมันงอกขึ้นมาอีก
รากมันลงมาลึกไง
ปรากฏว่าเมื่อวานดึงไปละต้นหนึ่ง อันนี้ดึงไม่ออก มันอยู่ในใน ในง่ามของ
พวกต้นโพ
เอาแต่ต้นที่มันงอกออกมาข้างบนนี้ออกกันแล้วกัน เพราะว่า ข้างล่างทำไม่ได้ อืม ได้แค่นี้แหละ เห็นต้นแค่นี้ร้ายนะ คือรากเขาชอนชัยไปจน ใต้เนี่ยค่ะ มันก็ไปเบียด ไปเบียดท่อ พี วี ซี น้ำจนแตกอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลย